สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเจอกันอีกแล้วกับ Drive ในช่อง Handy Drive นะครับ ตอนนี้ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นครับเพื่อนๆตั้งแนวตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้มาทำคลิปรีวิวนะครับ Unboxing นะครับ เพิ่งได้ LV มาใหม่นะครับ เป็นรองเท้า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับ ก็เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานเนี่ยนะครับ ที่ชินจูกุ นี่กล่องใหญ่มากนะครับผม คลิปนี้นะเพื่อนๆก็รีวิวมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ จากระเบียงที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็เพื่อนๆ คนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อ่ะ นี่เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่านะครับ บนเตียงนี่แหละ ตั้ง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  นี่ มาแล้วครับ ซึ่ง เขาก็จะมีกล่องมาให้อย่างนี้นะครับผม อันนี้ตรงนี้เป็นใบเสร็จนะครับ หน้าได้บวมมากเลยเพื่อนๆเพิ่งตื่นนะครับ แล้วก็ดื่มทุกวันเลยนะฮะอาจจะบวมไปหน่อยนะครับ อันนี้เป็นใบเสร็จนะครับของ LV นะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ ว่าด้านในเป็นยังไงนะครับ กล่องนี้ไม่รู้จะเอากลับไทยหรือเปล่ามันเหมือนจะพับได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นรองเท้านะครับ อย่างที่บอกไป นี่ รุ่นนี้เป็นรุ่น LV Trainer นะครับเพื่อนๆ LV Trainer สีดำนะครับเป็น สีดำเดนิมนะครับผม monogram เดนิมนะครับผม นี่มาแล้วครับ สวยเปล่า สีดำครับผม เป็นลาย monogram เดนิมนะครับ ตรงนี้นะครับผมนี่ เป็นสีดำตัดกับขอบสีขาวตรงนี้นะครับ หนังลูกวัวนะ เขาบอกว่าแรงบันดาลใจมาจากรองเท้าบาสเกตบอลแบบ vintage style นะครับ ผลิตจากประเทศ Made in Italy นะครับ อยู่ด้านในเนี่ย Made in Italy นะครับ สวยไหมครับ รองเท้าก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงเนาะด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคำว่าหลุยส์วิตตองนะครับผม อันนี้ผมใช้กล้องหน้าไม่รู้ว่าภาพที่ได้มันน่าจะกลับหัวกันหน่อยนะครับ ข้างๆไปอย่างนี้ครับผม สวยไหมครับ ตัดกับขอบสีดำเชือกก็จะเป็นเชือกผ้านะครับ อย่างนี้นะครับ ไปดูอีกข้างนึงนะครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆกัน เหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเลขบอกนะครับ MS 12039เลขรองเท้าการผลิตนะฮะมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนนะครับผม เดี๋ยวให้ดูคู่กันนะครับนี่จะเป็นแบบนี้ สวยมากครับ ก็ราคานะครับที่นี่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนจดมาอยู่ ราคา LV Trainer นะครับที่ญี่ปุ่นก็คือ 169,000 เยนนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 40,500 บาท อันนี้ก็คือ tax refund เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น tax free นะของญี่ปุ่น นี่ ให้ดูตรงนี้ นี่ราคาข้างบนนะครับ ราคาข้างล่าง ส่วนราคาที่ไทยอยู่ที่ราคาประมาณ 46,000นะครับ ก็ถูกกว่าซื้อที่ญี่ปุ่นก็จะถูกกว่าไทยประมาณ 6,000 บาทนะครับผม ก็สวยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ insert รูปที่ใส่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดี สวัสดีครับ